สวัสดีละกาทักทายพี่น้องครับยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอุบลดับสิ่งทางด้านยูทูบและกระทางเพจครับพี่น้องกระผมใจหนุ่มต้นก้อนบอกคนจ่าขออยากรายงานตัวกับพี่กับน้องนะครับ ไม่ไม่ครับพี่น้อง สีปุ้งกี ยังบ่ทันออก สีปุ้งกียังติดอยู่ สำหรับเจ้า SUMITOMO เอส เอส สองหนึ่งศูนย์ เอฟ หก ครับ <laughs> ใหม่มากนะครับเจ็ดสิบชั่วโมงนะครับคันนี้ โอ้พามาดูการทำงานนะครับหลายๆคนก็บอกว่าอยากได้งาม รุ่นนี้ครับ แล้วก็ผมเป็นคนรีวิว ปฏิเสธไม่ได้ว่างามนะครับ <laughs> สวยจริงครับรุ่นนี้ SUMITOMO นะครับสปงสเปคผมบอกไปหมดแล้วสำหรับรุ่นนี้นะครับวันนี้พามาติดตามการทำงานนะครับยืนเอียงๆในจังน้อยในการดึง อ๋อจากบริษัทลีดเวย์ครับนำเข้า SUMITOMO นะครับ รถคันนี้มาจากไหนมา มาจากคันนี้มาจากไหน ตกลอยเอ็ดน้ำกันบ่ โอ้นะครับเดี๋ยวผม ผมไม่รู้ว่ามาจากไหนนะเดี๋ยวจะไปถามให้เนาะ <laughs> สวยครับสีสวยเหลืองอ่า สอบถามก็ได้เนาะขออนุญาตสอบถามหน่อย ไม่ได้ทำงานหรอกวันนี้นี่ดูสีบุ้งกีนะครับไม่ใช่ว่าผม พูดมั่วนะครับสีบุ้งกียังไม่ออกเลย สวัสดีครับ สวัสดีครับผมพี่ครับผมสวัสดีครับ มาจากไสเนาะ
ผมบ่ครับ
แมน
คนอุบลนี่แหละครับ
อุบลนี่
ครับผม
โอ้อุบลนี่รถรถนี่อยู่ไสวะนี่
รถไอ้ คน แก้วเป็นเจ้าของงานอยู่นี่
โอ้สแกนมีเจ้าของงานอยู่นี่โอ้แน่นอนงามแห้งรุ่นใหม่แต่ชั่วโมงก็เจ็ดสิบ
สิบหกครับ
เจ็ดสิบหกนะชั่วโมงเพิ่มขึ้นแล้วเจ็ดสิบหกนะครับ เจ็ดสิบหกชั่วโมงแอร์เย็นความเร็วได้เลยเนาะใหม่ๆโอ้แจ๋วเลยแบบนี้ เอาเลยครับฝากติดตามในช่องอุบลดัมซิ่งครับนี่รถใหม่แกะกล่องพามาดูการทำงานเอ้าขอบคุณครับขอบคุณครับ บรบกวนเวลาเพื่อนหลายครับพี่น้องอยากจะรบกวนคุยกับเพื่อนนานๆอยู่นะครับอยากจะคุยด้วยนานๆอยู่นะครับแต่ว่า ก็เวลาทำงานพี่เขานะครับ เราก็เลยพามาดูการทำงานดีกว่าเนาะ หลังจากเมื่อกี้เนี่ยผมได้ ไปรีวิวไอ้เจ้ากาโต้นะครับ ให้ทุกคนได้ดูเนาะ ตอนนี้ก็มาดูคันใหม่ล่าสุดที่ออกมาเพิ่งเอามาทำงานนะ คันนี้นะครับเพิ่งเอามาทำงานได้เจ็ดสิบหกชั่วโมงนะครับผมถามเขาแต่ก่อนพี่เขาแต่ก่อนเขาบอกว่ากำลังทำงานได้เจ็ดสิบเพิ่มมาอีกแล้วหกชั่วโมง <laughs> สวยงามครับ คันนี้นะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องความสวยแล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องเรื่องความงามความไวแล้วก็ ความแข็งแกร่งผมว่าน่าจะ น่าจะดีกว่า อ่ามาจากจีนเนาะ น่าจะดีกว่าเยอะ <laughs> อันนี้ ถ้ามันผิดหูหรือว่าอะไรไปก็มันคือความคิดส่วนตัวเด้อนะครับ ในในความคิดส่วนตัวผมเนี่ยมีซานี่เนาะ แล้วก็พอผมมาดู SUMITOMO เนี่ย ผมว่ามันน่าจะแข็งแข็งแกร่งกว่าอยู่เนาะ <laughs> แค่คิดนะครับ อาจจะ เป็นยังไงผลผลลัพธ์เป็นยังไงไม่รู้นะครับแต่ว่าผมคิดว่าอาจจะนะครับดูความเร็ว ความเร็วของเจ้า SUMITOMO นะครับ เอส เอส สองหนึ่งศูนย์ เอฟ ขีดหกครับพี่น้อง รุ่นใหม่ล่าสุดของ SUMITOMO ครับ อันนี้เครื่องยนต์สี่สูบนะครับ เครื่องยนต์สี่สูบตัวนี้เป็น common rail นะครับ เดี๋ยวผู้ลงคนก็จะไปเข้าใจผิดว่าเป็น direct <laughs> อันนี้ common rail นะครับ เจ้า SUMITOMO ครับ จากลีดเวย์นำเข้านะครับ เอา โอ้เร็วครับ ถือว่าถือว่าเร็วครับพี่น้อง อันนี้ สำหรับสเปคนะครับสเปคของรถนะครับผมได้เว้าให้พี่น้องได้ฟังเบิ่งตั้งแต่คลิปที่แล้วที่ผมเอา SUMITOMO ลงเมื่อเมื่อ จักมือวะ <laughs> สี่ห้ามือว่างั้นนี่ละนะครับพี่น้องเนาะ <laughs> อ๋อเลยครับ กับมือนี้มาติดตามอีกคันหนึ่งคนละคันนะนะครับคนละคันนะครับคนละคันจากวันนั้นนะครับ วันนั้นเป็นเจ้า SUMITOMO ที่เดินทางมาจากกาฬสินธุ์นะครับ แต่วันนี้มาจาก โอ้ตัวนี้เป็นรถเจ้าของงานครับ รถเจ้าของงานหนองช้างใหญ่ครับ เป็นเจ้าของงานอยู่หนองช้างใหญ่ครับ ความเร็วความเร็ว ได้อยู่แล้วนะครับบุ้งกีก็เท่าๆกับ ซานี่เท่ากันกับโกเบนะครับ หลายคนก็บอกใจเอกเอ้ยเจ้าเว้าไทยให้ก็ฟังแนวสันฟังบ่หูเรื่องว่าสันเว้าแต่อีสานนะครับช่วงนี้เป็นยังใจคือได้เว้าไทยผสมลาวครับย้อนจากคอมเมนต์หลายครับ ว่าผมเว้าไทยครับ ว่าผมเว้าภาษากลาง <laughs> ก็เลยจำเป็นครับพี่น้องจำเป็นที่ต้องพูดภาษากลางนะครับให้ทุกคนได้รู้ด้วยนะครับ <laughs> เอา พอพันว่ากันดื้อนะครับแต่ว่าสไตล์ใจเอกก็เว้าภาษาอีสานคือเก่าหลาดเด อยู่หลายคันครับพี่น้องตอนนี้อยู่หลายคันนะครับไม่ว่าจะเป็น SUMITOMO ถ้าเราก็เป็น SUMITOMO นะครับสองหนึ่งศูนย์นะครับแต่ว่าแขนยาวนะครับพี่น้องแล้วก็เจ้า มาร์คเทนนะมาร์คเทนก็อยู่นะครับมาร์คเทนคันนี้ก็โอ้สามปีแล้วบอกว่า จัดไปครับ สู้งานสู้การอยู่ข้างๆกันนะครับ ดูบั้นท้ายก็สวยครับสวดทรงองค์เอวได้หมด สำหรับ SUMITOMO ครับ แล้วก็ความทนความประหยัดอยู่ที่เขานี่แหละ รุ่นห้ารุ่นหกถือว่าผ่านครับพี่น้องตามที่ผมติดตามนะครับ ตามที่ผมติดตาม SUMITOMO มานะครับเพราะว่าจะเป็นขีดห้าหรือขีดหกนะครับ ถือว่าผ่านนะใช้ได้นะครับเรื่องความแข็งแกร่งเรื่องความ ไวในการทำงานแล้วก็ โอ้ทุกอย่างครับผมว่าเป็นรถที่น่าใช้นะครับ ตอนนี้ราคาลดด้วยนะครับราคาลดลงมาอยู่ประมาณจัก สามล้านเจ็ดบ่ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ทุกคนก็ลดราคามาหมดครับ คันนี้อาจจะพิเศษหน่อยนะครับอาจจะพิเศษในการ ใส่ มองดูแล้วไม่ไม่น่าจะเป็น แคเรียนะครับข้างบนนะครับ ข้างล่างเป็น roller ข้างบนนะน่าจะเป็น roller เหมือนกันนะครับ อันนี้นะ จากการมองดูนะครับ ข้างบนไม่น่าจะเป็น carrier นะครับ ใส่เป็น roller ก็ดีครับ ใส่เป็น roller ก็ดีเพราะว่า เวลา เก่าๆมากนะ มันสิได้บ่ได้ตกครับ โซ่สิบ่ได้ตก <laughs> ตกยากแน่นะครับ อาจจะตกยากๆกว่ากว่าใส่ carrier นะครับ นี่ อันนี้เรื่องจริงนะนี่เป็น roller นะครับ โอ้ ดูไปก็เพลินครับ ดูแล้วก็เพลินดีครับ กับเจ้า SUMITOMO นะครับ เอาเบอร์โทรครับเบอร์โทรใครอยากได้นะครับ Leadway Call Center นะครับ เบอร์โทรติดอยู่ข้างรถของบริษัท Leadway Call Center นะครับใครอยากได้ก็ติดต่อเอานะครับศูนย์แปดแปดครับศูนย์แปดแปด หกแปดหก หนึ่งหกแปดแปดครับศูนย์แปดแปด หกแปดหก หนึ่งหกแปดแปดครับโอ้ มีแต่เบอร์มีแต่หกกับแปดครับพี่น้อง <laughs> ถ้าผู้ใดอยากได้ครับพี่น้องเชิญนะครับเบอร์โทรที่ทิ้งไว้ให้นะครับเบอร์โทรของฝ่ายขายนะครับ เบอร์โทรของ Leadway Call Center ครับโทรหาเพิ่นครับใครอยากได้เงื่อนไขการซื้อการขายนะครับติดตามสอบถามเอานะครับ ตามนั่นละที่เบอร์โทรที่มาให้ครับ วันนี้พาพี่น้องก็เบิ่งการเหตุการณ์เหตุงานของเพิ่นนะครับการทำงานเนาะก็ถือว่าโอเคนะครับ พี่แกขอสติกเกอร์เราไว้อยู่นะครับเดี๋ยวจะเอามาให้เด้อ <laughs> เอา ก็เร็วนะครับ ผมเห็นคอมเมนต์บางคนบอกว่า ไม่เร็ว <laughs> แต่ว่าผมมาดูก็ก็ถือว่าเร็วนะครับผมว่าเร็วนะ ไม่ช้านะ หรือว่าเป็นเพราะคนขับ <laughs> เป็นน้ำผู้ขับบอพี่น้องเอ่ย ก็บางคนเขาก็ไม่อยากเร่งแรงกันแหละ เพราะอยากสิเร่งแรงครับพี่น้องเปลืองน้ำมัน แต่ว่า ถ้าเราเร่งรถแรงแล้วก็เอารถทันมันก็เร็วมันสัมผัสกันทุกอย่างแล้วมันจะทันครับงานก็ออก แต่ถ้าเราเร่งแรงแต่เอารถไม่อยู่ ทำงานไม่ได้ก็งานก็ไม่ออกเหมือนเดิมเปลืองน้ำมันเพิ่มครับ <laughs> อันนี้คือความคิดผมครับพี่น้อง <laughs> พอพันด่ามาเด้อที <laughs> อ้าวขอบคุณพี่น้องครับขอบคุณพี่น้องที่ติดตามในช่องอุบลดัมซิ่งครับเมื่อนี้ก็อยู่กับรถขุด SUMITOMO เนาะ สีพ่อสมัยไว้สำนีสกอนนะครับพี่น้องเอาไว้สำนีล่ะสกอนนะครับสำหรับ SUMITOMO ขอบคุณพี่น้องที่เขามาติดตามนะครับขอบคุณพี่น้องที่เขามาเบิ่งอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมพร้อมนะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์คลิปให้น้ำในเด้อนะครับบ่ว่าสิเป็นทาง YouTube หรือว่าทางเพจครับพี่น้องครับคลิปนี้ก็เสียมลาพระจากพี่น้องคือเก่านะครับเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณพี่น้องที่ ให้การรับชมครับ ขอให้พี่น้องร่ำรวยร่ำรวยเงินทองหลายๆครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บปราศจากโรคโควิดครับพี่น้องครับไปแล้วนะครับ อำลาพระจากสวัสดีครับ